วันนี้หลังจากฉันปีนเสร็จก็หนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมโทรมาว่าต้นเบิดตัดรูปนายกเศรษฐาให้ทีโยมพี่หาเรื่องให้พระเจ็บหัวแล้วแล้วซื้อพารามาไหว้กันเว้อ ก็ไม่ช้าครับมาทำการออกแบบกันเลยหลังจากร่างดินสอเสร็จก็มาลงปากกาย้ำอีกทีให้เส้นคมชัดรูปเหมือนนี้ออเดอร์ก็เข้ามามาครับแต่ผมปฏิเสธไม่ค่อยจะได้รับเพราะว่า กลัวทำออกไปนี่จะไม่เหมือนนะครับก็เกรงใจลูกค้าทุกคนทุกท่านรูปท่านนายกเศรษฐาก็ต้องว่าได้สูงสักนิดเลยพี่น้องครับเพราะท่านนี่เป็นคนสูงเมื่อในไส้นี่ที่ตัดได้พีเดียวเล่นในจอเล็กนี่ นายยอดทองความสูงอยู่ที่ห้าสิบห้าเซนนะครับนายกก็ต้องสูงหกสิบห้า นะครับ โครงสร้างตัวหนังตะลุงนี่ไล่คนนะครับพอเห็นถึงว่าเฮ้ยรูปหนังลุงเรานี่ไม่สมส่วนไม่มีรูปหนังตะลุงตัวไหนสมส่วนพี่น้องครับพอตัวหนังตะลุงเขาจะตัดไอ้ตัวหลางนี่สั้น ทำไมต้องตัดไอ้ตัวหลางสั้นเพราะว่าเวลาออกเงา มันจะเป็นการชักเงาดึงเงาพอยวกจะอยู่ห่างกับจอหนึ่งซอกไฟอยู่ห่างกับจอหนึ่งซอกพอการปักมันทำให้ชักเงาดึงเงาจะทำให้รูปหนังสมส่วนพอดีนี่คือสาเหตุที่ทำให้ตัวหนังตะลุงตอนล่างนี่ก็สั้นทุกตัว แต่ถ้าตัวหนังตะลุงที่นำไปใส่ฉากใส่กรอบเนี่ยช่างก็จะทำให้ออกมาสมส่วนที่สุดแต่ก็มีลูกค้าหลายคนหลายท่านที่เขาชอบเหมือนกับรูปที่เอาไปเชิดหน้าจอก็คือตอนหลังสั้นๆไม่สูงไม่สมส่วนพอลูกค้าบางคนนี่เขาชินตากับรูปหนังที่เอาไปออกจอรูปหนังของบรรพบุรุษของเขาของปู่ของตาที่ตกทอดมารุ่นสู่รุ่น ถ้าทำไปสมส่วนมันก็เละแปลกๆในสายตาเขาเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาคนแต่เล็กนี่ก็ เขาเก่งมากๆพี่น้องครับเขานึกได้ปรือว่า เอาไปทำตัวหลังให้สั้นเพราะว่าไปออกจอดึงเงามันจะเป็นรูปที่สมส่วนสวยงามการแกะรูปหนังตะลุงก็เหมือนกันผมพยายามสอนลูกศิษย์ผมทุกคนว่าเราต้องวาดรูปให้เป็นคนคุณมาเรียนก็จริงแต่พอคุณกลับไปบ้านแล้วนี่คุณต้องช่วยเหลือตัวเองได้คือวาดรูปให้เป็นเช่นคุณเรียนเสร็จไปแล้วพอกลับไปบ้านมีคนมาสร้างรูปตาเปียกขี่รถถีบตาพูนแก้วขี่เฮลิคอปเตอร์ หรือว่าพระนุยพระเถงบวชหรือว่าจะเป็นฤาษีหน้าวัวหน้ายักษ์ ต้องวาดเป็นในทั้งหมดเพราะไม่มีครูบาอาจารย์คนไหนมานั่งวาดให้อยู่ตลอดเวลาต้องฝึกฝนโดยตนเองเพราะอาชีพแกรูปนั่งนี่ไม่เหมือนกับเราไปซื้อแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวมาพอเขาสอนมาเสร็จเรามาทำได้แต่การแกรูปนั่งตะลุงนี่ไม่มีจบไม่มีสิ้นเรียนรู้กันจนตายก็ไม่หมด นะครับ งานศิลปะนี่เพราะฉะนั้นบางอาชีพมันมากับพรสวรรค์ไม่ใช่ร้อยคนทำได้หนึ่งคนในบางที่พันคนทำได้หนึ่งคนเราต้องมีจินตนาการที่เป็นเลิศแรกๆเราต้องฝึกไอ้สมองนี่เก่งกว่ามือจนกว่ามือนี่เก่งกว่าสมอง ไอ้ได้คือสมองเก่งกว่ามือ บางทีเวลาเรานั่งวาดอะไรออกมานี่เราคิด ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราวาดลงดาดได้นี่ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่พอเราฝึกฝนไปนานๆไปนานๆไปนานๆมือจะเก่งกว่าสมองมือวาดออกมาสวยทั้งๆที่สมองไม่ได้คิดมาถึงขั้นนี้นั่นคือการฝึกฝนงานศิลปะเพราะฉะนั้นเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นทฤษฎีเหล่านี้ผมก็คิดเอาเองเลยครับเพราะว่าถ้าเอาทฤษฎีในระบบมาใช้นี่ก็ไม่ได้ถนัดนะครับมาทำงานศิลปะในรูปแบบนี้อีกอย่างงานศิลปะนี่ถ้าเรามาหวังแต่เรื่องเงิน มันก็เสียหายได้พี่น้องครับงานจะออกมาไม่เต็มร้อยยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างให้พี่น้องฟังว่า ตัวตลก ตัวละห้าร้อยเนี่ยผมสามารถนั่งทำได้ทั้งสิบตัววันหนึ่งสิบตัวผมทำเสร็จคือได้อยู่แล้ววันห้าพันแต่ผมนั่งทำรูปฤาษีตัวเดียว ในราคาสองพันผมทำไม่เสร็จต่อเช้าอีกวันหนึ่งแล้วอาจจะไม่เสร็จก็ได้หรือเสร็จคือสองวันนี้ได้สองพัน ถ้านั่งทำรูปล็อกนู้วันเดียวดีว่าพอได้ทั้งห้าพันยิงออเดอร์งานรูปล็อกจะมากเป็นพิเศษ แต่เราไม่ได้ไปว่างตรงนั้นครับคนสร้างอะไรมาเราก็ต้องทำไปตามคิวตามออเดอร์ถ้าไปว่างเรื่องเอาเงินจริงๆมันก็ไม่ได้ งานศิลปะทุกชิ้นทำด้วยอารมณ์ไม่ได้ทำด้วยปัจจัยที่เป็นหลักนะครับคนชอบงานศิลปะก็เหมือนกันพี่น้องครับพี่น้องต้องเข้าใจทฤษฎีเจ็บแต่จบไว้ด้วยครับผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าอาทิเช่นว่าคุณไปเห็นรูปพระพิฆเนศเขาปั้นไว้สวยแต่เขาขายห้าหมื่นคุณถ่ายแบบไปให้ช่างอื่นปั้น เขาคิดเร็วสามหมื่นแต่บางอื่นมันช่างอันปั้นไม่เหมือนไม่ถูกใจมันองค์ห้าหมื่นนู่ไปให้ช่างที่ซ่องปั้นแล้วแบบไปให้ เขาคิดสามหมื่นแล้วก็ไม่สวยเหมือนแล้ว หมดไปเร็วหกหมื่นแต่ถ้าคุณลงทุนไปตั้งแต่ห้าหมื่นชิ้นเล็กนั่นคือเจ็บแต่จบ ดีว่าคุณมาเจ็บมากกว่ารูปนั่งแต่ลุงก็เหมือนกันครับพี่น้องครับบางคนก็มาสร้างเนี่ยผมมาสร้างรูปเหมือนพอช่างก็ตีราคาให้แพงเนี่ย บางคนก็ก็ไม่เอา เอาแบบไปให้คนอื่นตัดไปไล่ช่างเนี่ยก็ไม่เหมือนก็ต้องวกลบมาที่เราแล้วเพราะฉะนั้นให้จำทฤษฎีเจ็บแล้วจบไม่ไม่ไม่ใช่ว่าต้องเกิดกับผมเกิดกับไล่ไล่ช่างเนี่ยเราไปโฉบไปได้ของใครก็แล้วแต่ เราเก็บเงินเลยแล้วก็ซื้อของของเขานะครับนี่คือผมคือในทฤษฎีให้ฟังพอผมเองก่อนที่จะมานั่งทำตรงนี้ผมก็เป็นคนชอบงานศิลปะแล้วก็เสพสื่องานศิลปะเหมือนกัน เจ็บมามากพี่น้องครับ เลย คิดเรื่องทฤษฎีเจ็บเดี๋ยวจบเนี้ยอยากได้ไรส้มตังเดี๋ยวซื้อของคนนั้นในเซ็ตจบไปเลยอีกอย่างงานศิลปะเนี่ยผมเชื่อว่าของทุกชิ้นบนโลกใบนี้มันมีเนื้อคู่ของตัวเองอาทิเช่นว่า ผมตัดรูปตัดทิ้งพิษสักตัวนี่ผ้าถุงพิษนิดเดียวนี่ผมก็ไม่ค่ายเลยผมเก็บเอาไว้บังเอิญนะมีคนมาที่บ้านมาซึ่งเห็นเนี่ยชอบ ผมว่าอย่าซื้อเพราะว่าผมมันตัดผิดเขาก็ถามว่าแล้วมันผิดตรงไหนผมก็ชี้เลยวันนี้ผิดตรงเนี้ยก็ไม่พลื้อก็เลยไม่ออกก็เหี่ยวนี่ทั้งๆที่นายโกมาถึงเห็นก็ไม่ชอบนายโคมาถึงเห็นก็ไม่ชอบ แต่พอนายโคมาถึงเห็นกลับชอบขนาดผิดก็เขาจะเอา เพราะฉะนั้นของทุกชิ้นจะมีเนื้อคู่ของเขาเอง เหมือนรถนะครับตอนจอดใกล้ไว้หน้าบ้านนี่ห้าสิบคนป้านก็ไม่ชอบคนที่ห้าสิบเอ็ดอาจจะชอบก็ได้งานศิลปะก็เหมือนกันทุกชิ้นมันมีเนื้อคู่ แม้แต่ชิ้นที่เราทำผิดก็มีคนอยากจะได้เพราะอะไรกับเพราะเราทำรูปนั่งโดยใจบริสุทธิ์เราไม่ได้ไปโลกใกล้ก็เราทำผิดเราไปโลกใกล้ก็เพราะเขา ดูถูกว่าเขาเล่นงานศิลปะไม่เป็นนั่นคือไม่ใช่นิสัยของความเป็นศิลปินพี่น้องครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ทักทายพี่น้องชาวภาคกลางกันเลยหลายวันแล้วพี่น้องพออยู่ในภาคเรื่องนี่ก็ยุ่งยุ่งไล่เรื่องไม่ได้ทำคลิปเลยเดี๋ยวเทได้ เอฟ ซี ฟังสักนิดเป็นภาษากลาง ชีวิตมนุษย์เรานี่ก็สุขก็ล้นไม่สุขก็ล้นแก่ก็ล้นเป็นญาติก็ล้นเด็กสัตว์กับเกือกช้างดาวก็ล้น เปล่าเปล่าไม่เททุกตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรูปท่านนายกเศรษฐา พร้อมที่จะส่งให้หนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรม นะครับเหมือนไม่เหมือนก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาตอนนี้ก็มัดไม้ตับกันก่อนเลยครับ ยังอีกหลายคลิปพี่น้องครับที่ ยังไม่ได้ตัดต่อเดี๋ยวไม่กี่วันนี้พี่น้องจะได้ชมแน่นอนนะครับ ส่วนพี่น้องที่ยังสั่งพวงกุญแจตาพรานก็สามารถสั่งได้อยู่ตลอดนะครับคอมเมนต์ไว้ก็ได้ นะครับผมก็ให้แอดมินจดเอาไว้ทั้งหมด พอของเสร็จก็จะทักหาพี่น้อง นะครับตอนนี้ก็เซ็นชื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะส่งให้หนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมคลิปหน้ามาตัดรูปไร้ลาวพี่น้องก็โปรดติดตามตอนต่อไป นะครับ เจริญพร เอฟ ซี ทุกท่านครับ